บทความ YouTube กรุงเทพเอ็กซ์เพรส Bangkok Express ชื่อเรื่อง ไตเติ้ล กรุงเทพเอ็กซ์เพรส รถไฟความเร็วสูงสายอนาคตของเมืองหลวง เนื้อหาบทความ 500 คำ ในยุคที่การเดินทางมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาเมืองหลวง กรุงเทพเอ็กซ์เพรส Bangkok Express จึงถือกำเนิดขึ้นในฐานะโครงการรถไฟความเร็วสูงที่ถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนในกรุงเทพมหานครโดยตรง ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและการเชื่อมต่อระหว่างศูนย์เศรษฐกิจหลักอย่างราบรื่น โครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเดินทาง แต่เป็นอนาคตของประเทศไทยในมิติของคมนาคม กรุงเทพเอ็กซ์เพรสจะเชื่อมโยงระหว่างกรุงเทพมหานคร กับจังหวัดหลักอย่างระยอง อยุธยา โคราช และสุวรรณภูมิ ทำให้การเดินทางจากเมืองสู่เมืองใช้เวลาเพียง 30-60 นาที ระบบรถไฟนี้ยังเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า MRT BTS และสนามบินนานาชาติเพื่อความสะดวกในการเดินทางแบบไร้รอยต่อ โครงการนี้ไม่เพียงสร้างความรวดเร็วและสะดวกสบายให้กับผู้โดยสาร แต่ยังเป็นแรงผลักดันสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในภาคตะวันออกและภาคกลางตอนบน โดยจะกระตุ้นให้เกิดการลงทุนในพื้นที่รอบสถานี ช่วยสร้างงานและยกระดับมาตรฐานการใช้ชีวิตของประชาชน อีกหนึ่งจุดเด่นของกรุงเทพเอ็กซ์เพรส คือการออกแบบที่ทันสมัยใช้เทคโนโลยีจากญี่ปุ่นผสมผสานกับนวัตกรรมไทย ตัวขบวนรถมีระบบการสั่นสะเทือน ปลอดภัยสูงประหยัดพลังงานและใช้พลังงานไฟฟ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผู้โดยสารสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตฟรีภายในขบวน พร้อมบริการ Wi-Fi และที่ชาร์จ USB ในทุกที่นั่ง ในอนาคตกรุงเทพเอ็กซ์เพรสยังมีแผนต่อขยายเส้นทางไปยังภาคเหนือและภาคใต้ เพื่อเป็นเส้นเลือดหลักของการคมนาคมในประเทศไทย นับเป็นการปฏิวัติระบบการเดินทางอย่างแท้จริง และตอบโจทย์การเป็นมหานครชั้นนำระดับเอเชีย หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการความสะดวก รวดเร็วและทันสมัยในการเดินทาง กรุงเทพเอ็กซ์เพรส คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทุกด้าน ทั้งในเรื่องเวลาเทคโนโลยีและประสบการณ์ที่แตกต่างจากการเดินทางทั่วไป เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์คมนาคมไทย กับรถไฟแห่งอนาคตกรุงเทพเอ็กซ์เพรส คำอธิบาย Description กรุงเทพเอ็กซ์เพรส รถไฟความเร็วสูงที่จะเปลี่ยนรูปแบบการเดินทางของชาวกรุง เชื่อมเมืองหลวงสู่ภูมิภาคด้วยความเร็วกว่า 300 กิโลเมตร ชั่วโมง พบกับอนาคตแห่งการคมนาคมในคลิปนี้ #and tag เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกรุงเทพเอ็กซ์เพรส เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟความเร็วสูง เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Bangkok Express เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโครงการอนาคต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยแลนด์ฮาร์ส เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคมนาคมไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดินทางเร็ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคโนโลยีไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถไฟแห่งอนาคต 10 คีย์เวิร์ดยอดนิยม กรุงเทพเอ็กซ์เพรส รถไฟความเร็วสูง รถไฟไทย เทคโนโลยีการคมนาคม ขนส่งมวลชน เส้นทางรถไฟใหม่ เดินทางเร็ว การพัฒนาเมือง เศรษฐกิจไทย อนาคตประเทศไทย หากต้องการให้ทำภาพหน้าปกหรือคลิปเสียงประกอบบทความนี้แจ้งได้เลยครับ